สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชอีกแล้วนะครับกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับสำหรับวันนี้ป .4 ของเรานะครับยังอยู่ในเครื่องหมายอีกหนึ่งเครื่องหมายนะครับเมื่อวานเรา อยู่ในเครื่องหมายที่เป็นตัว การัน ไม่ใช่เมื่อวานเป็นไม้ยมกนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายที่ โค้ชว่าเราน่าจะเคยรู้จักกันอยู่นะครับคือตัวการันนั่นเองนะครับคือขึ้นอยู่หน้าปก อยู่นี่ข้างนี้ข้างนี้นี่เห็นไหม โค้ชว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วก็ ชื่อบางคนนะครับก็มีตัวการันด้วยนะ มาดูกันดีกว่าว่าวิธีการใช้ตัวการันเนี่ยมันคืออะไรนะครับมันใช้อย่างไรมันมีที่มาอย่างไรเจ้าตัวการันเนี่ยนะครับ ถ้าแปลความหมายตรงๆนะครับการันตัวนี้มันมีหน้าที่ในการห้ามเสียงนะครับ ห้ามเสียงงดออกเสียงตัวไหนที่มันไปแปะอยู่ข้างบน นะ ตัวไหนถ้าตัวการันไปแปะอยู่ข้างบนนะครับมันเป็นการห้ามเสียง นะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามักจะเข้าใจผิดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับตัวการันครับ โค้ชหยิบปากกาแป๊บนึงนะ นะครับเครื่องหมายนี้นะครับ บางคนอาจจะคิดว่ามันคือตัวการัน แต่ความจริงแล้วนะครับมันคือหมายที่เรียกชื่อว่าไม้ทันตคาต นี่คือชื่อมันนะครับทันตคาตเวลาอ่านก็ นี่ทันต คาต แบบนี้ นะครับทันตคาตนะครับมันมีหน้าที่ในการห้ามออกเสียง แต่พอตัวไหนที่บวกทันตคาตเข้าไปเช่นคำว่า อาทิตย์ บวกทันตคาตเข้าไป คำว่าอาทิตย์ตัวนี้นะครับมีตัวการันคือยอยักษ์ถูกไหมยอยักษ์ใส่ทันตคาต ตัวนี้เรียกว่าตัวการันครับ ถูกใช้การถูกทันตคาตเสียบอยู่จะกลายเป็นตัวการันครับ นะคือไม่ออกเสียงนั่นเองนะครับไม่ออกเสียง นะครับ มีใครออกเสียงว่าอาทิตยะไหม ไม่มีนะครับนะเราก็อ่านออกเสียงว่าอาทิตย์เฉยๆ นะครับคำนี้ออกเสียงว่าอาทิตย์เฉยๆเดี๋ยวโค้ชจะบอกว่าทำไมถึงต้องใส่ไปในเมื่อไม่ต้องการที่จะออกเสียงมันทำไมต้องใส่ไป นะครับมารู้จักก่อนตัวการันคือคำที่มีไม้ทันตคาตกำกับอยู่เหมือนที่โค้ชบอกนะ นี่คือยอยักษ์แต่พอเอาไม้ทันตคาตเสียบเข้าไปบนข้างบนปุ๊บ กลายเป็นตัวการันกำกับอยู่บนภาชนะเพื่อแสดงให้รู้ว่าไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น ถูกเรียกว่าไม้ทันตคาตนะครับนะไอสัญลักษณ์ตัวนี้นะเรียกว่าไม้ทันตคาต มักจะอยู่ข้างบนนะครับนะ ที่ไม่ต้องการออกเสียง เวลาวางนะครับสมมุติว่าซูมนะ อาทิตย์คำเดิมนะลูก เวลาวางให้วางอยู่เส้นหลัง นะนี่เห็นไหมยอยักษ์นี่คือเส้นสุดท้ายเห็นไหมวางอยู่ตรงนี้นะลูก แบบนี้มันจะสวยกว่านะครับนะมันจะสวยกว่า นะ ตัวอย่างของไอ้เจ้าตัวการันนะครับก็มียอยักษ์การันลอลิงการันนอหนูการันสบุสีการันลอเรือการันประมาณนี้นะครับในกรอบนี้อันนี้ก็เช่นคำว่า เมื่อกี้อาทิตย์ได้นะครับนะ ตอรอกับภาพยนตร์นะเห็นไหม ภาพยนตร์ตอรอการันนี่ทศกัณฐ์เห็นไหม นะครับ การเป็นตัวการันนะครับก็มีอยู่สองแบบนะครับ คือหนึ่งคือการันอยู่ท้ายนะครับการันอยู่ท้าย อยู่ท้ายก็ส่วนมากเลยนะครับไอ้นี้คือส่วนใหญ่ ตัวการันจะอยู่ท้ายนะครับ นะประมาณสัก 90% ได้เลยตัวการันมักจะอยู่ท้าย นะครับตัวการันเป็นพยัญชนะตัวเดียวเช่นเสา โทรทัศน์รถยนต์นะครับนะเหล่านี้คือพยัญชนะตัวเดียวนะครับพยัญชนะตัวเดียว เขาเรียกว่าอะไรตัวการันตัวเดียว นะแต่ถ้าทรการันแบบนี้เป็นสองพยัญชนะ เป็นการันที่พยัญชนะสองตัว นะครับนะทรความจริงภาพยนตร์ไม่ใช่นะลูก ภาพยนตร์ไม่ใช่นะ ลบก่อน ลบก่อน นะครับความจริงคำว่าภาพยนตร์ถือว่าเป็น ตัวการันตัวเดียวนะครับ ขีดไปไม่เอา นะครับ นี่คือครับตัวการันสองตัวนะครับพยัญชนะสองตัวเห็นไหมทอรอการันลักษณะนี้ชัดเจนมาก นะครับหรือ โค้ชดูก่อนนะ ประมาณนี้เดี๋ยวโค้ชยกตัวอย่างให้ดูคำหน้าถัดไป ตัวการันที่เป็นพยัญชนะ อยู่กลางคำนะครับนะเอานี้ก่อนตัวการันที่เป็นพยัญชนะบวกสระนะครับนะเป็นพยัญชนะที่บวกกับสระเช่นเผ่าพันธุ์ก็เป็นพันธุ์ที่เป็นพันธุการันแบบนี้นะครับนะ เป็นพยัญชนะบวกสระก็ได้หรือศักดิ์ศรีตัวนี้นะตัวศักดิ แล้วก็ การันตัวนี้ไม่ออกเสียงดินะครับเพราะว่าเราใส่การันเสียบไปแล้วก็ออกแค่ศักกับสีแค่นี้ แต่ถ้าบางตัวนะครับตัวการันจะอยู่ตรงกลางคำนะครับกลางคำเช่นคำว่าช็อก เขียนกระดานเนี่ยนะครับหรือสารตัวนี้คือแปลว่า ข้อมูลที่เราใช้ท้านะครับก็คือสาร ตัวนี้ นะครับ ก็มีตัวอย่างมากมายนะครับนะตัวการันเนี่ยโค้ชบอกว่าสาเหตุที่เขาต้องใส่ตัวการันนะครับนะมันเป็นเรื่องของ คำที่เรานำมาจากต่างประเทศ นะครับ ให้คิดภาพนะครับคำบางคำมาจากต่างประเทศ มันทำให้ต้องเอาร่างศัพท์เข้ามาด้วยนะครับเช่นคำนี้คือซูเปอร์ใช่ไหมลูก ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคำว่าซูเปอร์ก่อนนะ นี่สอนภาษาไทยเขียนภาษาอังกฤษ นะครับซูเปอร์นะครับ S U P E R S U P E R เวลาออกเสียงว่าซูเปอร์นะครับนะซูเปอร์ก็เขียน อันนี้คือซุปแล้วถูกไหม ซุปเปอร์ก็ใช้ปอปลาเดียวกันนะครับนะ เปอร์ เวลาเราออกเสียงว่าซูเปอร์นะครับแต่ตัว R มันยังอยู่เนี่ย เราต้องแทนตัว R ใส่เข้ามาด้วยแบบนี้นะครับนะ แต่มันอ่านว่าซูเปอร์อยู่แล้วเนี่ยซูเปอร์อยู่แล้วเนี่ยนะครับนะ แต่ตัว R มันติดมาเนี่ยเราไม่ต้องการออกเสียงมันเนี่ยเพราะเราอยากให้มันออกเสียงเหมือนคำต่างประเทศก็คือคำว่าซูเปอร์ เราไม่ต้องการอ่านว่าซุปเปออนหรือซุปปละซุปเประอะไรเราไม่ต้องการ เราก็ต้องใส่อันนี้ใส่ไม้ทันตคาตคาดไว้ให้กลายเป็นตัวการันเพื่อให้รู้ว่าคำนี้อ่านว่าซูเปอร์นะ แต่สาเหตุที่ต้องเอามามันเป็นการเคารพเจ้าของภาษานะครับเจ้าของภาษาเขามีตัว R อยู่เราก็ต้องมีรอเรือเห็นให้เขา ให้รู้ไว้ว่าเนี่ยมันเราเอาคำเข้ามานะครับหรือ market นี่เอามาดูง่ายๆนะครับ MARKET market นะครับเวลาเขียนก็ market นะครับ market M A อ้าวคำว่ามาเฉยๆเนี่ยมันก็อ่านว่ามาได้นะครับนะแต่มันมีตัว R ในเมื่อเจ้าของภาษาเขามีตัว R เราก็ต้องมีตัว R ให้เขาคือแปลงเป็นรอเรือแล้วก็ใส่ไม้ทันตคาตไว้ นะครับเพื่อให้รู้ว่าเจ้าของภาษาเดิมเขามีตัว R นะแต่เราไม่ออกเสียงเราก็ใส่ทันตคาตไว้ ซีเมนต์นะครับดึกดำบรรพ์ซื่อสัตย์ไดโนเสาร์ซูเปอร์มาร์เก็ตตั้งครรภ์โซลาร์เซลล์ ทน นะครับนะทนตัวนี้แปลว่าพระทนแปลว่าฟันนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าสาเหตุที่ต้องใส่ตัวการันเพราะเราเอาคำเขามานะครับแล้วก็ต้องเคารพภาษาเก่าเขา มาจากภาษาอังกฤษมั่งบาลีมั่งสันสกฤตมั่งเนื่องจากคำเหล่านี้ออกเสียงยาก เมื่อเติมการันแล้วจะทำให้ออกเสียงง่ายขึ้นนะครับก็คือห้ามเสียงมันนะครับนะ market แบบนี้เราพอเราเติมการันปุ๊บก็ไม่ต้องออก market เราก็ออกเสียงว่า market ธรรมดาเฉยๆได้นะครับเพราะเราเอามาใช้ในไทยแล้ว นี่คือสาเหตุของการต้องใช้ตัวการันนะครับ นี่คือการบ้านนะครับที่เราจะเจอกันวันนี้นะครับการบ้านง่ายแล้วก็น้อยโค้ชก็เลยเพิ่มเป็น15ข้อปกติการบ้านโค้ชจะไม่ค่อยเกิน10ข้อ นะครับวันนี้ บางคำก็เฉลยไปแล้วบางคำก็น่าจะเคยเจอกันอยู่นะครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับ การบ้านเรื่องตัวการันนะครับ ใครเสร็จแล้วก็ถ่ายมาส่งนะครับ ถ่ายรูปตอนเรียนมาอวดกันบ้างนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วโค้ชขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ